สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่พาคุณไปสำรวจทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ทั้งสองล้อและสี่ล้อ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ รถจักรยานยนต์สุดล้ำหรือแม้กระทั่งรถแทรกเตอร์สำหรับภาคเกษตรกรรมระดับพรีเมียม ที่นี่เราจะพาคุณไปชมทุกรายละเอียดแบบเจาะลึกอย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมรถแทรกเตอร์ที่ถือว่าเป็นตำนานสำหรับเกษตรกรทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ได้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่กับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง John Deere ห้าพันสามร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในภาคเกษตรกรรมยุคใหม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก กันก่อนเลยครับสีเขียวและเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ถูกตกแต่งให้มีความพรีเมียมมากขึ้น ตัวถังมีความแข็งแรงและลื่นไหลกว่าเดิมด้วยเส้นสายที่ออกแบบใหม่ ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น พร้อมไฟหน้าทรงใหม่ที่เป็นเลดให้ความสว่างชัดเจนแม้ทำงานในช่วงค่ำคืน ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อขนาดใหญ่สีเหลืองทองตามสไตล์ของจอห์นเดียร์พร้อมยางคุณภาพสูงที่เหมาะกับทุกสภาพพื้นดิน เครื่องยนต์ของรุ่นนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและหม้อน้ำขนาดใหญ่ รองรับการใช้งานหนักต่อเนื่องยาวนาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเกิน นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์ก้าวเดินหน้า สาม ถอยหลัง หรือเลือกแบบเกียร์ Power Reverser ที่ไม่ต้องใช้คลัตช์ขณะเปลี่ยนเกียร์ เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ John Deere ห้าพันสามร้อยสิบ รุ่นใหม่นี้ก็ถูกออกแบบมาอย่างดีครับ แม้จะเป็นแทรกเตอร์แบบไม่มีหลังคา แต่ทุกส่วนขององค์การควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกต่อการใช้งาน พวงมาลัยแบบ Power ช่วยให้การควบคุมรถในพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้น เบาะนั่งแบบกันสะเทือนปรับระดับได้ พร้อมหน้าจอมาตรวัดที่แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนรวมถึงไฟเตือนระบบต่างๆทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้มีแรงยกสูงถึง สองพัน กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานกับเครื่องมือทางการเกษตรที่หลากหลาย ทั้งไถพรวนลากจูงหรือแม้แต่การใช้งานในระบบเกษตรอัจฉริยะที่ต้องการความแม่นยำสูง ระบบควบคุม พี ที โอ Power Take Off ก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายและรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแต่ละวัน นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้วจอห์นเดียร์ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยข ของผู้ใช้งานด้วยครับ รุ่น ห้าพันสามร้อยสิบ ใหม่นี้ติดตั้งระบบเบรกแบบ Oil Immersed Disc Brake ที่มีประสิทธิภาพสูงและทนทานพร้อม Rollover Protection Structure อาร์ โอ พี เอส หรือโครงกันกระแทกเพื่อความปลอดภัยในกรณีรถพลิกคว่ำ จุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการบำรุงรักษาครับ ตัวรถถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบระดับน้ำหล่อเย็น หรือทำความสะอาดกรองอากาศทุกจุดสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย และยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการบำรุงรักษาอีกด้วย John Deere ห้าพันสามร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้แค่ทำงานหนัก แต่ยังคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ด้วยการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น ระบบเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพ และลดการปล่อยไอเสียให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญทั้งเรื่องประสิทธิภาพและสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจจะสงสัยว่าราคาของ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก จะอยู่ในระดับไหนต้องบอกเลยครับว่าราคานั้นเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะในเรื่องคุณภาพของวัสดุ เทคโนโลยีการผลิตและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ John Deere ที่อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วโลกมานานหลายสิบปี ในแง่ขององค์การรับประกันและบริการหลังการขาย ก็ถือว่าอุ่นใจได้ครับเพราะ John Deere มีศูนย์บริการและอะไหล่กระจายอยู่ทั่วประเทศ การเข้ารับบริการหรือหาอะไหล่ทดแทนก็สามารถทำได้รวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรที่มองหารถแทรกเตอร์ที่ครบเครื่องทางด้านพลัง แรงยกความประหยัดและการดูแลรักษาที่ง่ายใช้งานได้ทั้งในไร่นาสวนหรือพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ได้อย่างไม่มีปัญหา หากคุณกำลังวางแผนลงทุนในแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทุกด้าน John Deere ห้าพันสามร้อยสิบ รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนั่นก็คือรีวิวเจาะลึกของ John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก จากเราทีม MotorMotive หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับว่าคุณอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ